ขอซ้อมได้ไหมขอซ้อมซ้อมหน่อย
ฮะ อ่ะให้ลองดอก เอาไปเอาไป เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้
ซ้อมซ้อมซ้อม ปาไปโน่นเลย
ดาวอังคารหายไปแล้ว เอาไหม เอาไหม
นั่งอยู่ข้างหลังเลย
ไอ้ดอกแรกก็อยู่ตรงนี้ไอ้ดอกสองไปนู่นเลย ไม่มีความพอดีเลย
อ้าว เมื่อกี้ซ้อม
อันนี้ซ้อม
ไม่เอาไม่ถ้าเอาเอาจริงก็ให้ก็ให้เหมือนเดิมเอาป่ะ
อ่า
เมื่อกี้ซ้อม
ถ้าเอาจริงก็ให้เพิ่มเหมือนเดิมอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอามาดาวใกล้เคียงแล้ว
เอาป่ะ
เอาเอา
ให้เพิ่มให้พิเศษนะเนี่ย
ปลาปลาไม่ให้ปักนะ
วางได้ไหม
วางวางได้เลยวางได้เลย
ปากเป็ดก่อน
ปักไป ปายังไงไม่ให้ปัก
นี่
เดี๋ยวลองหนึ่งดอกก่อน
ปลาไม่ให้ปักนะเคยเจอแต่แบบปลาแล้วปัก
อันนี้มีอะไรสองดอก
ฮะ สองดอก
มีสี่สิบแล้ว
โอ้ยอีกบาทอีกสิบบาทก็ได้สามดอกแล้ว
เอาไปก่อนเลยนะค่อยจ่ายก็ได้
เอาดาว
อาจจะอยู่ตรงนี้ให้หน่อยครับดึงเส้นให้หน่อย
ห้าม ห้ามให้มันปักนะ
โอเค
อย่างนี้เหรอ
เออ
ยืดอย่างนี้ได้ไหม
ได้
อย่างนี้ได้ไหม
ทำไงก็ได้อย่าให้มันปักอ่ะ โอเคได้เอาสู้
ให้อันนี้ อันนี้ไม่ขึ้นสิบปากดอกเนาะ
เออ เอ้ย
มันคือมีความสามารถพิเศษแบบปากสั้น
ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่อย่างนี้อย่างนี้เอาข้างไป
อ๋อ เอาเขาบอกเอา ทำให้ด้านข้างมันเข้า
โอ้
เอา
อุ้ยฉันความสามารถพิเศษอันไหนที่เขาทำไม่ได้ฉันทำได้
มารับเลยกันไปเลยครับกับคนลูกใจมากับแฟนมากับคนที่เข้าใจมาเลยครับลูกเอกเล็กแดง
มันคือสิ่งยากแท้ละมันเขาเห็นคือง่ายแท้ละ มันเขาเห็นคือง่ายแท้ จบ
ห้ามเหวี่ยงห้ามเหวี่ยงถ้าเราเหวี่ยงมันจะมาอย่างนี้ นี่คือเหวี่ยง
อ๋อ
เราห้ามเหวี่ยงเราแค่จับตรงนี้ครับจับหัวมันเอาเอาตรงข้อแถวนี้ขึ้น
ต้องทำไง
ดูนะเอาขึ้นอย่างนี้นะดูช้าช้า นี่
พี่ปาให้หน่อยหนูให้ห้าสิบ
ถ้าให้ห้าสิบเราจะให้หมอนข้างอันหนึ่ง
เอาเธอปาให้หน่อย
ฮะ
เธอเนี่ย
ถ้าสามดอกนี้จะไม่ได้ตัวใหญ่ผมจะให้หมอนข้างเป็นความรางวัลปลอบใจ
เออ
ฮะ
โอเคป่ะ
โอ้ยได้หมอนข้างได้แล้วอุ้ย
ตอนนี้ ได้แน่นอนแล้วหนึ่งอย่าง
อุ้ย
เอาดาว
มามาอันนี้ส่งตัวแทนไป
ทำไง อย่างนี้เหรอ
เมียฉันต้องได้ตุ๊กตา มันต้องได้สักตัวหนึ่งแหละ
สบายสบาย
เออ
ก้น
เชิญเชิญจ้า
นี่
เดี๋ยวมาดูนะ
โอ้โหมันเหลือเกิน
<laughs>
พี่เขาแถมให้ดอกนึง
พี่ก็แถมให้ ยังไงวะ
แล้วทำไมเขาปาไม่ปักอ่ะ
นี่แหละครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราจัดหนักจัดเต็มจัดให้จัดไป
เอาเหรอ เอาตดขึ้นใช่ไหมอย่างนี้เหรอ เอา
ทำไมมาชม
ทำเขาทำเหมือนง่ายจังวะ
เออทำไมเขาทำง่ายจัง
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรับบัตรก่อนครับรับบัตรก่อน
เอานะ
จ่ายแล้วเข้ามือก็ชู
ทำเหมือนมืออ่อนแรงมืออ่อนแรงน่ะ
ไม้ชูมือให้กับเจ้าหน้าที่กาดของเราดู
อ่อนเกิน
มืออ่อนแรง
เรียบร้อยแล้วผ่านเข้าไปได้เลยตัวเชิญได้เลยนะครับ
ในในเลย
โอเค
พี่เขาบอกใกล้ขนาดนี้มึงเข้าไปข้างในเหรอลุง
ทุกเพศทุกวัย
บอกให้พี่เอื้อมอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย
ไหน
วัยรุ่นหนุ่มสาวหนุ่มโสดสาวโสดทั้งหลาย
เอ้ย
นะครับที่เดินทางมา
พอจบจบจบ
จับประชาชน
อ่า
ท่องเที่ยวงาน
ไอ้ไหนอ่า
นะครับ งานเทศกาลลอยกระทง
เดี๋ยวพี่เขาสอนแล้วอ๋อ
เป็นคืน ที่สอง
โอ้
เป็นแม่น้ำ
ขอซ้อมได้ไหมขอซ้อมซ้อมซ้อมหน่อย
นะ อ่ะให้ลองดอกให้ดอก
เดี๋ยวเจ็บคอเข้ามาเออ
เอาใกล้ๆเอาไปเอาไป เอาไหมเอาไหม
ชมคอนเสิร์ตครับ
ไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้
ซ้อมซ้อมซ้อม พาไปโน่นเลย
มาครับมาเลยนะครับจับจอง
ดาวอังคารหายไปแล้ว เอาไหม เอาไหม
ในส่วนของการชมคอนเสิร์ตครับ
นั่งอยู่ข้างหลังเลยพี่ก็
รถแห่ภาคอีสาน
ไอ้ดอกแรกก็อยู่ตรงนี้ไอ้ดอกสองไปนู่นเลย ไม่มีความพอดีเลย
อ้าว
ใกล้กันไปใกล้ใกล้
เดี๋ยวไปโดนหัวพี่เขานะ
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
มันเหลือเกินสำหรับค่ำคืนนี้ นี่แหละความมันละ
เมื่อกี้ซ้อม
อันนี้ซ้อม
ไม่เอาไม่ถ้าเอาเอาจริงก็ให้ก็ให้เหมือนเดิมเอาว่า
อ่า
เมื่อกี้ซ้อม
ปาร์ตี้นะ
ถ้าเอาจริงให้เอื้อมเหมือนเดิมอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอามาดาว
ปาร์ตี้จัดยิ่งใหญ่
ใกล้เคียงแล้ว
เอาป่ะ
เอาเอา
ให้เอื้อมให้พิเศษแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ทำยังไงวะลืม
ใครเป็นโรคหัวใจ
จำให้ได้จำให้ได้
การบูรณากินยาก่อน
อุ้ยเมื่อกี้ซ้อมกูดีใจอย่างกับถูกรางวัล
โรคหัวใจระดับความมัน
เอาไหมเอาให้เหมือนเดิม
เอาเลย ดาวไป เอ้ย
เมื่อกี้ลืม
เมื่อกี้ลืม
ของมันแบบนี้ตอบแทนด้วยบัตรหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
กระดกขึ้นกระดกขึ้นกระดกขึ้นเอื้อมเอื้อมไปอีก
คอนเสิร์ตหลักแสนตอบแทนด้วยหนึ่งร้อยเชิญ
อีกนิดเดียว
เราจะได้เลย เรามอบความสุขให้
ตลกมากเลย
กระดกขึ้น
จบ
แถมแถมแถม
เอาแถมแถมแถม
นี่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  หล่นหล่นไม่ได้ครับต้องให้ถึงด้วย ถ้าพี่โดนเนี้ยไม่ถึงไม่ได้
เอาได้แถมไปหนึ่งดอก
จับอย่างนี้
จับนี่
รถแห่รถแห่ คอนเสิร์ตรถแห่ยิ่งใหญ่
กระดกตูดแล้วกระดกตูด
อยู่ด้านนอกไม่เท่าไหร่อยู่ด้านในโอ้โหหัวใจจะวาย
มันปักแล้วมันหล่นเมื่อกี้ไม่ได้
พอ พอแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
อีกรอบนึง ให้มีบัตรอ่ะ
อันนี้
สุดท้ายแล้วท้ายสุด ไม่ได้มันจะพูดยังไงละให้ขนาดนี้ละ
มาครับให้มีแผ่นไว้นะ
ไม่ต้องจ่ายครับไม่ต้องจ่าย
ฮะ
ครับ
เอาเหรอ
เมื่อกี้พี่จ่ายแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อเมื่อกี้จ่ายแล้วโอ้ลืม
เรามอบความสุขให้กับค่ำคืน
จ่ายอย่างเดียวเลย
อ่ะ
นี้เป็นคืนรอบสุดท้าย
ช้าๆ จับตรงนี้ไหมอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ได้
กับรถแห่ภาคอีส
เอาดาว
อย่างนี้ก็ได้อะ
าน
ขึ้นขึ้นอย่างนี้ขึ้นเลยอะ
อย่างอลังการงานสร้างเลยทีเดียว
เอาเลย
เฮ้ย
ให้เหมือนเดิมให้เหมือนเดิมแต่กระโดดสุดขึ้น
กระดก คนจะกระดกตูดแล้วอันนี้ไม่ได้กระดกตูด
เอาเลย
เฮ้ย
พี่น้องจ๋า อดใจมารอคอยมาเป็นปี นะครับหลายๆปีด้วยนะครับหลังจากสถานการณ์เรื่องของโค
อ้าวตัวที่สองยืนตรงเส้นเลย
เออ
เอาให้เหมือนเดิมนะ
ได้มาแล้วหนึ่งตัว
มันบั่นทอนจิตใจให้เราไม่ได้เจอใครต่อใคร
ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ถ้าใครมาเล่นเนี่ยทำอย่างนี้
แต่เราก็ได้มาเจอกัน กับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่
เอ้ย
เอาเรื่องหนึ่งตัวครับเรื่องหนึ่งตัว
ของคุณจัน
ข้างบนก็ได้นะข้างบนก็ได้
นะครับคุณจันกับเพชร
เอาดาว
ที่พี่เขาเลือก
มายา
อันไหน
เลือกเลย
อุ้ย
เดี๋ยวนี้ครับก็ความสุขให้กันไปอย่างหนาอุ่นหนาบาตั้งเลยทีเดียว
อยากได้นี่ เอาตัวนี้
นะครับ
ไม่เอาตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่ได้ป่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ได้ไหม
กระทึกคึกโครม
ตัวไหนครับ
นี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของร้านนู้น
เอาเหรอ มันมีตัวนี้กับกับอะไรนะ
ลงมาเลยครับสู่บรรยากาศ
เนี่ยทั้งหมดนี่เลย
ก็เนี่ย
ด้านในเลยครับน้องจ๋าเชิญ
ก็ซิล่ากับพวกเนี้ยกับอันนั้นจะเอาไหน
มันพยาค่ะ
เธออยากได้อันไหน
แล้วแต่เธอเลยแล้วแต่เธอเลย
ใครไม่มันนี่ถือว่าเป็นโรคซึมเศร้า
เธอว่าอันไหนน่ารัก
แล้วแต่เธอชอบ
ให้เป็นโรคซึมเหล้า
<laughs> หมดไปเยอะ
ไม่ซึมเศร้าอ่ะเป็นโรคซึมเหล้า
เอาไหน
อันนี้คืออะไร
อ่ะต่อไปครับจ๋าไป
นี่ยูนิคอร์น
นี่ยูนิคอร์น
น้องจ๋าวัยรุ่นจ๋า มาแล้วอย่าตั้งแถวต่อกันเพื่อนอยู่ด้านใน
เอายูนิคอร์น เฮ้ย เป็ดเป็ด
สาวโสดก็อยู่ด้านในหนุ่มโสดก็อยู่ด้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ใน หนุ่มหล่อสาวโสดทั้งนั้น
เอาไหน
เอายูนิคอร์นดิ
โอเค
หรือว่าเอาอันแดงดีวะ
ไหนดูดิ เอาแดงดีกว่า
เอาอันแดงก็ได้
ไม่ได้คุยเรียนแจกก็มันเหลือเกิน
โอ้ยสนุกมาก
<laughs>
เงินเงินก็หมดไป
อันนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
<laughs> ได้มาสองตัว
หมดไปเยอะ
เดินเข้าสู่บรรยากาศด้านใน